สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้ว กับช่องบ่าว Phon Studio เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ บ่าวพรก็สิพา อ้ายกล้วยหรือว่าพี่กล้วยเนาะเพิ่นมาเยี่ยมยามบ่าวพรหั้นแหละเนาะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นบอกว่าหลังจากกินข้าวแล้ว เพิ่นสิพาไปทดลองอีหยังจักอย่างนี่แหละบ่ว่าสิเป็น อ่าทดลองอันเพิ่นอยากให้ เห็นหั้นนะพี่น้องว่าอัน อ่ามันใช้ได้จริงหั้นนะเพิ่นว่า เอากากน้ำตาล กากน้ำตาลมาโรยอันโรยเพืองแล้วก็ใส่อัน เกลือเพื่อให้งัวกินหั้นนะพี่น้องแล้วก็ มีพวก อาหารไก่บ่แต่ว่าอาหารไก่นี่ขาดมันสำปะหลังแห้ง หรือว่ามันสำปะหลังบดเนาะ อันนี้ก็คือเพิ่นอยากให้เห็นวิธีการเฮ็ดหั้นนะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยากให้เห็นวิธีการเฮ็ดเพื่อว่า ให้คนประยุกต์ใช้ ใช้ได้เห็นผลหั้นนะพี่น้อง ซึ่งอยู่ประเทศลาวนี่บ่ค่อยมีเด้อพี่น้องเอ้ยที่แบบว่าอ่าหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ที่แบบว่ามีอันแบบว่าสอนให้ประชาชนนี่แบบว่า เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะบ่ค่อยมีเนาะพี่น้องบ่าวพรก็เห็น เอฟ ซี หลายๆคนก็ถามมาว่าบ่าวพรเป็นหยังอยู่พุ่นคือบ่ค่อยปลูกหยังปลูกหยังเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอิหยังหั้นนะก็คือแบบนี้แหละนะพี่น้องก็คือแบบบ่มีคนนำพาอิหยังประมาณนี้เนาะก็คือเฮ็ดให้ชาวบ้านก็บ่รู้จักแล้วว่าหรืออิหยังก็บ่แน่ใจน่าจะบ่รู้จักเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยผัดมันผัดมีอันท้องถิ่นท้องหยังแบบ มานำเสนอหรือว่าพาเฮ็ดพาสร้างเนาะ พาอันสอนแนะนำว่าการเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเนาะพี่น้องอันนี้บ่บ่มีเลยคือให้ชาวบ้านแบบว่า รู้จักเฮ็ดเองหั้นนะเนาะพี่น้องมันเป็นแบบซี้ดอกเนาะเรื่องราวที่แบบว่ามี เอฟ ซี หลายๆคนถามมาว่า คือบ่เห็นปลูกผักเลี้ยงสัตว์เฮ็ดอิหยังหลายๆอย่าง คือว่าเลี้ยงหยังก็คือจั่งว่าบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดอิหยังประมาณนี้ก็คือขาดพวกสารอาหารแหน่เนาะพี่น้องแบบบ่รู้จักหั้นนะคือว่าเลี้ยงปลาก็เลี้ยงตามมีตามเกิด แล้วก็เลี้ยงงัวก็เลี้ยงตามมีตามเกิดเนาะพี่น้อง ให้มันกินหญ้าตามมีตามเกิดหั้นนะเนาะ แล้วก็เลยทั้ง พี่กล้วยเพิ่นนี่ก็เลยอยากสาธิตให้เบิ่งเนาะพี่น้องแต่จริงๆแล้วก็ใน YouTube ก็มีสอนหลายเนาะพี่น้องหลากหลายเรื่องแบบนี้เนาะแต่เพิ่นก็ก็เลยอยากมาเห็นตัวจริงหั้นนะแต่ใน YouTube ก็บ่อึดเนาะเพิ่นสอนเนาะพี่น้องอันเรื่องแบบนี้หั้นนะ แต่ก็บ่าวพรก็สิพาเพิ่น ออกนาของบ่าวพรพู้นแหละเนาะพี่น้องเพื่อว่าเพิ่นจะสาธิตเนาะ แรกๆเพิ่นก็สิสาธิตเรื่องอัน อ่าเอากากน้ำตาลผสมน้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปขะล้นๆแล้วก็เอาเพืองมาแล้วก็โรยโหดๆเนาะ โหดอันให้งัวกินหรือว่าหมักไว้ก่อนก็ได้จัก สี่ห้า นาทีอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องหลังจากนั้นก็สิเฮ็ดอาหารไก่อาหารเป็ดอาหารปลาอิหยังประมาณนี้แต่ว่าอาหารปลากับอาหารไก่นี่ขาด อ่าแป้งมันสำปะหลังเนาะพี่น้องเพราะว่า อยู่ฝั่งลาวก็บ่อึดมันสำปะหลังอะเนาะแบบว่าตากเขาตากแห้ง สองสาม แดดแล้วเขามาตำก็เป็นเป็นแป้งเลยเนาะพี่น้องหรือว่าใช้เครื่องบดเอาแต่ขาดอันนี้เนาะพี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็ เอาแต่ตัวนี้ก่อนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็ คือว่าเนาะบ่พรจะเว้าอันเรื่องนี้เนาะ บางคนบอกคือบ่ปลูกหยังปลูกหยังหั้นเด้คือบ่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง มันนี่แหละคือบ่พรเว้าน่ะมันมันยากเนาะพี่น้องเนาะมันยุ่งยากอ่า บางคนก็บ่มีเงินซื้อนั่นซื้อนี่เฮ็ด อะไรเพราะว่าเฮ็ดหัวอาหารก็ต้องใช้เงินแหน่อิหยังประมาณนี้เนาะก็คือแบบว่าเว้าง่ายๆก็คือแบบว่า คือว่าขาดแคลนก็คือขาดแคลนไปเบิดซุอย่างเด้เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องเข้าใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบ่พรก็ต้องขอขอบพระคุณพี่กล้วยเนาะจากจากจังหวัดสุรินทร์ที่มาเยี่ยมยามเนาะพี่น้อง ที่เอาของฝากมาแล้วก็เอาพวก เสื้อผ้าขนมขนมเนาะรองเท้าส่วนเสื้อผ้าก็บ่พรก็ ให้เรือนข้างๆเนาะพี่น้องเรือนข้างๆบ้านบ่พรนี่ก็มามาเลือกเอา สองสามหลังคาเรือนมาเลือกเอามาเลือกเอาเบิดเลยเนาะพี่น้องตอนนี้เบิดเลยเนาะ ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องคนใดที่แบบว่าอยากอัน อ่านำเสื้อมาบริจาคก็ยินดีหลายๆเนาะพี่น้องหรือว่าภาคมาทางขนส่งก็ได้แต่ว่าก็สิเสียค่า ขนส่งแพงแน่เพราะว่าสมมุติว่า เอฟ ซี ภาคมาจากจังหวัด เอฟ ซี มาลงก็อยู่จังหวัด มาปลายทางคือจังหวัดมุกดาหารของไทยเนาะหลังจากนั้นก็ มีคน อันนี้บ่พรเว้าต่อเรื่อง การขนส่งเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็มีคนฝั่งนี่แหละฝั่งลาวนี่หับหิ้วจากคล้ายๆความรถไปเอาปึ๊บไปเอาอยู่ปลายทาง อยู่ชายแดนจังหวัดมุกดาหารคล้ายๆแบบ คนสองฝั่งแบบว่าแบบเฮ็ดขนส่งร่วมกันหั้นเด้ แล้วผู้นี้ไปหิ้วเอาปั๊บหิ้วเอามาเนาะ หิ้วเอามาที่นี่แหละก็เสียเงินแหละเนาะพี่น้องเสียเงินอีก เสียเงินค่าหิ้วปึ๊บมาฮอดฝั่งลาว จากนั้นก็ ผู้ที่รับหิ้วนี่ก็หาว่าภาพให้เด้อแบบเราบ่อยากไปเอาเด้เพราะว่ามันไกลจากบ้านบ่พรไปก็ ห้าสิบกิโลเนาะพี่น้อง แล้วก็ผู้ที่รับหิ้วนี่ก็ส่งมาเขตใกล้แดนบ่พรบ่พรก็จะมารับเอา สรุปแล้วคือเสียค่าขนส่ง สองต่อสำหรับอยู่ฝั่งลาวเนาะ แต่ว่าสมมุติสมมุติว่าพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยพามันก็เพิ่นก็เสียอยู่แล้วนะเนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นประมาณนี้ค่าขนส่งเนาะส่วนหลายจะเป็นเกิบเนาะพี่น้องเกิบแล้วก็เสื้อผ้าเด็กน้อยเนาะส่วนหลายขาดแคลนเนาะคือ ขาดแคลนหลายมื้อนั้นมาพรก็เอาไปแจกหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก็คือของอ้าย อ้ายโอ พีโอนั่นแหละเนาะเพิ่นเป็นคนจังหวัดขอนแก่นที่พาบ่พรไปหายายทองพันนั่นเนาะพี่น้อง อันนั้นก็บ่พอกันเนาะพี่น้องเบิดเนาะ เอาละพี่น้องจังได๋ก็ตามแต่เนาะก็มื้อนี้ก็สิพาทั้งอ่า อ่าพี่กล้วยนี่ออกไปมื้อนาเพื่อจะไปทดลองให้เห็นภาพอะเนาะพี่น้องเนาะเห็นภาพเนาะเอาละพี่น้องไปกันเลย
เบียร์อ้วนลงพุง เบียร์นั้นมันเป็นของหวานเป็นน้ำตาล นี่เขาก็ผสมน้ำตาล
โดย
อ่าง่วงกันตรงพี่แน่นอน
โดย
ต้องอ้วนแน่นอนรับรองเลยว่า ได้ผล
ได้ผลแน่นอนเนาะ
ภายในเดือนเดียวต้องเห็นผลแน่นอนว่ามันสิผิดปกติแล้วก็ถ่ายรูปตอนที่มันผอมกับตอนที่มันตั้งเดือนนึงมาถ่ายเท่านี้ว่าสิเราเปรียบเทียบรูปใส่กัน
โดย
เปรียบเทียบรูปใส่กันว่าสิไปสิไปจังไดก็ถามเบิ่งว่าเป็นจังได ก็มีการทดลองเบิ่งแล้วหลายๆกรณีทางทางเมืองไทยนี่เพิ่นก็เห็นมาหลายคลิปแล้ว ก็ได้ผลอยู่แต่ว่าของเมืองไทยคือเมืองมันพัฒนาไปไกลแล้ว
โดย
อ่าอาหารหลายสูตรแบบเม็ดหรือแบบบ่เม็ดก็แล้วแต่ว่าเกษตรกรสิเฮ็ดแบบใด
อื
อันนี้คือมาการมาเริ่มต้น
ม โดย
เมื่อหน้าอาจสิเป็นหญ้าเนเปียหรือหญ้าหยังไงสิตามมาโอกาสต่อไป
โดย
ก็มาบอกวิธีการเฮ็ดเกษตรว่าเกษตรพัฒนาแบบใหม่เฮ็ดจะได้ได้แน่ที่บ่ต้องให้ต้นทุนสูงให้ต้นทุนต่ำเพราะเห็นแล้วก็เออชื่นใจเพิ่นมีที่หลาย
โดย
ชื่นใจเพิ่นมีที่หลาย
โดย <chuckles>
กะสิเดี๋ยว
พอพอพอได้เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังหญ้าเขาก็ปลูกอยู่ได้อ้าย
อ่า อ่าก็ อืม
ปลูกหญ้าเขาปลูกหญ้าไว้อยู่พู้น
อ่าก็ก็จริงๆหญ้าก็มีหลายสูตร
โดย
มีหลายหญ้าแบบหญ้าแบบนึงเนี่ยปลูกทีเดียวจบได้เลยคือว่าหญ้าแบบนึงคือว่าอันนี้มันนอกตำราวิชาการหญ้าที่เขาแต่งสวนปลูกเทื่อเดียวจบเลยครับ
อ๋อ ครับครับ
ปล่อยให้งัวกินเลยเฮาไปเกี่ยวให้งัวกินก็ได้
อืม
คือว่าหญ้าสวนเนี่ยเขาไปปลูกเทื่อเดียวแค่เขาหดน้ำเอาขี้งัวมาใส่มันก็มันก็โอเค
มันก็เขียวงามให้งัวได้กินตลอดปีซะเนาะ
อ่าปล่อยให้มันกินเลย พี่น้องบ่ต้องไปปลูกอะไรเถื่อปลูกเทื่อเดียวบ่ต้องไปตัดของนี่คือวิธีการในนอกตำราวิชาการนั่นนี่คือวิชาข่อยเองวิชากู
โดย
ครับผม
อืม
แปลงมาแปลงมาจากสวนแปลงมาจากสวน
อืม
โดย
โอเคเดี๋ยวอ่ะเราลองเราค่อยๆลองค่อยๆเบิ่งค่อยๆเบิ่งเลยเหมือนกัน
อ่ะเนาะ อ่ะ โอเคเลยเนาะบัดนี้เนาะ มาเบิ่ง
อ่า เดี๋ยวเบิ่งอ่าอ้ายเพิ่นผสม
อ่าทางอ้ายเราสาธิตให้เบิ่งพี่น้องเนาะ
อ่ะก็คือกากน้ำตาล
สาธิตอ่าให้เบิ่งพี่น้อง
ตอนเพิ่นผสมหั้นแหละ
เขาเขาเอา
เอาเอา
น้ำออกจังหน่อย
เอาทาง
น้ำมันจักรเนี่ยไปใส่หนึ่งลิตรของเมืองไทยยี่สิบบาทหนึ่งลิตรยี่สิบบาทนะแต่ของเมืองลาวบ่ฮู้จักอ่ะ
อื
กะสิเอามาหยอดใส่ใส่เบิ่งในในในอ่ะ
ม
กากน้ำตาลบ่เขาเจ้าเอิ้น
กากน้ำตาล
กากน้ำตาล
หวานอยู่บ่
อ่ะชิมเบิ่งชิมเบิ่งแตะแตะลิ้นได้เลย
ให้ให้ผมชิมบ่
อ่ะชิมมาแตะใส่ลิ้นแล้วอ่ะ
อืม
อ่ะหอมบ่อ่ะลองเบิ่ง
<laughs>
อ่ะ
อืม
อืม
โอเคป่ะ
กะน้ำอ้อยนี่แหละว่าน้ำตาลแล้ว
อื
ก็คือ
ก็ผลิต
ก็คือ
ม
กากน้ำตาลก็หมายความหมายความว่าถ้าเปรียบเสมือนห้ำก็คือเป็นห้ำแก่หรือห้ำหยาบ
ครับผม
มันเป็นห้ำละเอียดกากน้ำตาลคือว่ากลุ่มที่เขาสกัดออกแล้วที่เป็นของที่เขาบ่เอา
อ๋อ อ๋
เขาอ่า
ในลักษณะในอุตสาหกรรมน้ำตาล
อ โดย
แต่ว่าตอนนี้คือว่าก็มาใส่ประโยชน์ในรูปแบบอื่นได้คือใครๆก็ว่าห้ำแก่
แม่นแหละแม่น
กับห้ำอ่อนคนละเอียดที่ต่างกันแต่ก็ใส่ประโยชน์ที่คือกันแต่ว่าคนละกรณีอ่ะ
โดย อืมเนาะ
อ่ะก็ตัวนี้ก็เท่เท่ให้เบิ่งเลยพี่น้องเด้อนะอ่ะ
เนาะ อืมลงก่อนพี่น้อง
อ่ะ บ่ให้บ่หลายจนเกินไปเด้อ
อืม
อ่ะอ่ะต่อไป
ส่ำนี้บ่
เดี๋ยวได้อีกจักหน่อย
จักหน่อย
อืมอ่ะ
เออ
โดยโดยประมาณมาเบิ่งตัวนี้เด้อ
เด้อพี่น้อง
แต่ก่อนเนาะมันมันจะอยู่ประมาณนี้เห็นปะเราใส่ไปนิดเดียว
อ๋อ
บ่ได้ใส่หลาย
ครับ
บ่ได้บ่ได้ใส่หลายเด้อ
จักบาทอันนี้อยู่พุ่น
เศร้า
ซาวบาท
ยี่สิบบาท
ซาวบาท
เศร้าบาทเลย
ถูกเนาะ
อยู่ลาวเราบ่รู้ว่าเท่าใดเนาะ
อ้าวคือถูกแท้
ลิตรหนึ่งลิตรหนึ่ง
อันนี้ลิตรหนึ่งเนาะนี่เนาะ
อันนี้คือน้ำมันถังถังไอ้น้ำมันจักร
อ๋อ
แต่ว่าเอาเอาเอามาใส่กับน้ำตาลเพราะว่าถังน้ำมันจักรเนี่ยมันมันหนาก็ใส่ถังอ่อนๆมาแตกเดี๋ยวยุ่ง
อ๋อแม่นแหละแม่นแหละเนาะ
โอเคตัวนี้เกลือ
ใส่ก็บ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง
อ่ะ
ตอนนี้เราก็สิใส่เกลือลงไป
ตัวนี้ก็เกลืออ่ะเกลือกับอ่ะ
เกลือ
ชิมเบิ่งมันเข้มแท้บ่เกลือเนี่ย
โอ้แท้ได้นี่ กินแล้วฮอดไตจากพังพู้นแล้ว
อ่า ประมาณของไทยมันแล้วแต่เจ้าเด้อบางเจ้าขายบาทเดียว
อืม
จริงๆเขาเอาไปเอาเกลือจากกระท่อของเขาที่เขามีอยู่แล้วก็ได้
สุดยอดเลย
อ่ะ
เข้มขนาด
แต่เกลือเป็นเกลือที่แบบผ่านระบบอุตสาหกรรมสะอาดนะ
ครับผม
แต่เขาเอาเกลือแบบบ้านเฮาก็ได้
อืม
จักสองกำมือเด้อ
ราคาเท่าไหร่นี่สองบาทบ่
อ่าจริงๆแล้วขัดซื้อเป็นเป็นเป็นแพ็คเนี่ยประมาณบาทเดียว
อ
หรือบาทืบาทหกหรือหกสลึง
ม โดยโดย
มี
อ่าบ่บ่ได้
เนาะ
เบิดเนาะ
บ่ได้แพง
มีเบิดเนาะน้อยๆแน่ๆนะเอาลงบ่นี่ก็ได้
น้อยๆนะ
เอาลงเลยลงไปเลยสามถุงนี่แหละ
เอา อืม
ลงไปสามถุงเลย
ใส่เกลือลงไปเลยเนาะ
อ่าให้เกลือลงไปเลย
เกลือนี่ใส่ประมาณจักถุง
โอ้
อ่าจริงๆแล้วก็คันคันให้ถือเข้ากำมือสองกำมือก็ได้
มันก็มักแล้ว อื
อ๋อใส่สอง
อุ้มกำมือนี่
ม
กำมือ
สองอุ้มกำมือจบ
คะแนนมาเฮ็ดเองหั้นเนาะ
อืม
อ่าเขาเห็นเขาเห็นอ่าอ่าอ่ามีน้ำมาคนก็เอามาเอามือเอามาคนได้เลย
สองกำมือเนาะ เอาเอาไม้คนก็ได้วะเนาะ
อ่าได้เลยเอาไม้คนก็ได้เพื่อให้มัน
มีมีบ่ไม้คานใช่ไหมเนาะ
ยังไม่คาดเนาะ
ไม่ไม่
แล้วไม้ไม้พวกก็ได้จอย
ไม่ไม่ยังกันเลยไม่ยังกันเลยไม่ยังกันเลย
อันนี้คือผสมของงัวก่อน
อ่าของง่วงก่อนคือคือเป็นเป็นการให้เสริมอาหาร
ของงัวเนาะ แล้วก็
อ๋อ
ฟางเอาฟางเอาฟางมาแล้วก็เอาไปไปเทหดฟางเอาฟางอยู่ในห้างมาเอาฟางแล้วมาใส่ห้างก็มาเทหดฟางเอาเอิญก็มากิน
อ๋อ โอ
ได้เลยได้เลยมีอยู่แค่นี้
้ ใส่ลงไปแล้วพี่น้องเนาะ
อ่าอันนี้คนคน
สองอย่างที่ผสมลงไป
ผสมแล้วเนาะ
มันจะเป็นสีมันจะเป็นสีมันจะเป็นสีน้ำตาลเลยมัน
คน มีน้ำตาลแล้วมันเนาะ
อืม
เอาให้งัวกินมันสิหวานบ่
อ่าจิมีออกรสรสออกรสหวานออกรสหวาน
อืมโดย
เดี๋ยวเราแตะเอาลิ้นแตะเบิ่งก็ได้อ่ะรสชาติเป็นไง
อืม
การทดสอบอ่ะมันจะมีดูว่าจะน้ำมันสีโอเคแล้วสีสีเป็นสีน้ำตาลเลยอ่ะไปสิแตะเบิ่งอ่ะลองแตะเบิ่งแตะแตะเบิ่ง
แตะเบิดนี่แหละ
อ่ะรสชาติเป็นไง
เค็มๆ
อ่าเข้มเข้ม
อืมออกเค็ม
บัดนี้ก็ คือคือง่วงเนี่ยมักคือกันมักเข้ม
ๆมาเค็ม
มักกินเกลือคือกันแต่ว่าอย่าลืมเขาเทหดแล้วให้เขามีห้างน้ำอยู่ข้างๆพวกการกินห้างน้ำดูๆเนี่ยการกินตัวนี้หลายๆหลายๆกันมันอยากกินน้ำทำไม
แม่น
อืม
งัวพี่จะเริ่มเติบโตได้
อืมโดย
อ่า จากจากฟางของเขามีโปรตีนอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ สิเพิ่มไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในโอกาสต่อๆไป
อ๋อ
หลังจากที่เขาเฮ็ดให้มันกินอยู่แล้วเฮ็ด
ต้องเฮ็ดประจำบ่
อ่าแล้วแต่เขาสิเฮ็ดกันเฮาดูเฮามันก็เฮ็ดประจำเพราะเจ้ากินเบียร์คู่มื้อจะอ้วนคู่มื้อ
อันนี้ก็คือกันแหละเนาะ
ถ้าเจ้ากินเฮิงกินเท่านึงเจ้าก็สิเฮิงอ้วนเท่านึงกันเลย
อ๋อ
นี่คือหลักการของความเป็นจริงเพราะเขาต้องการอาหารของคนกินคู่มื้อง่วงกินคู่มื้อได้ก็ดีเพราะมันสิทำให้เร่งการเจริญเติบโต
อ๋อ โดย
อ๋อโดย
โอ
อ่าถูกต้องบ่
้
อ่าคือยังคือยังแบบเอ๊ะคือยังว่าง่วงเมืองไทยคือโตใหญ่
ครับ
อาหารสมบูรณ์แล้วก็เปลี่ยนขยะเปลี่ยนแม่พันธุ์เปลี่ยนพ่อพันธุ์เป็นระยะบ่ให้เป็นกลุ่มเดียวเลือดชิดมันบ่เจริญเติบโตบัดนี้ก็คนไทยยุคใหม่ คือเจริญเติบโตบางคนสูงร้อยแปดสิบส่วนมากนะคนมันสองร้อยแปดสิบอ่าคนเมืองลาวเพียงคือประมาณร้อยหกสิบประมาณร้อยหกสิบเป็นบ่ส่วนมากร้อยหกสิบกว่าๆนั่นแหละก็คือว่าอาหารมันบ่สมบูรณ์
ครับครับ อ๋อแม่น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 
การกินอาหารที่บ่สมบูรณ์ว่าคนไทยดูแลแต่แต่อยู่ในท้องหรืออยู่ในครรภ์
ครับ
ของเมืองลาวเฮาตามมีตามเกิด
เออแม่นบางคนก็ตามมี
แม่นแม่นแม่น
ถูกต้องว่าถูกต้องว่านี่คือส่วนมากนี่คือเราความเป็นจริง
ตามเกิดแม่นแท้ แม่นแม่นแล้ว
โดย
อันนี้คือว่าเฮามาซอยกันคิดอ่าแปลงซอืยกันส่งอ่าส่งเสริมกันบ่ได้มีความรู้กะนี่ส่วนหนึ่งคือว่าพี่น้องเนี่ยคนลูกเขยเมืองลาวที่เป็นคนไทยเนี่ยอยากให้เอาความรู้มาเผยแพร่เนี่ยบ่แม่นหมู่เจ้ามากอะมาพอกันเอาเหล้ามาตั้งเอาเบียร์มาตั้งวิธีการนี่มันล้าหลังแล้วสำหรับข่อย
อ ม แม่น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 
อยากเอาปัญญา ที่เรียนรู้มาจากฝั่งไทยมีเยอะแยะเอามาช่วยกันสร้างช่วยกันแปลงข่อยบ่ได้เป็นคนเคยเมืองลาวแล้วข่อยมาเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งแล้ว
ครับผม
ณเวลานี้ได้เริ่มต้นเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งแล้วต่อๆไปก็สิมีหยังอีกก็ค่อยๆติดตามกันไปเพราะว่าอยากให้ลูกเขยเมืองอ่าเมืองเมืองลาวที่เป็นคนไทยเนี่ยช่วยกันเอามาเผยแพร่ที่เป็นความรู้
ครับผม ครับผม
ต่อยอดได้ทุกคนรูปแบบเกษตรมีมีทุกรูปแบบ
ครับ
อ่าโดยเดี๋ยวตอนนี้เราไปเอาไปฮดฟางไปฮดฟาง
ไปฮดฟาง
ใช้เพืองเฮาอยู่ใช้บัดนี้คือเบิดเลย
เอาไปฮดฟาง ไปฮดเฟือง
อ้าวบัดนี้
อ่ะเดี๋ยว
อ่าเราจะสาธิตให้เบิ่งนะพี่น้อง
ตอนนี้ก็เอาบัวมาแล้วพี่น้องผมก็สิเทใส่บัว
เครื่องเก่า
การ
อ่ะเป็นการทดสอบนะครับ
กากน้ำตาลบ่
อ่าทดสอบนี่คือทดสอบอ่ะ
กากน้ำตาลกับเกลือ
ใส่น้ำตาลเกลือนะ
กินแล้วไม่สู้บัดนี้
โอเค
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะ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 
เฟืองกับขี้อึดพี่น้องเอ้ยเฟืองเบิดตั้งแต่เดือนยังบ่นี่นะ
นี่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  นี่เห็นปะ
น้ำตาลกับเกลือ
เฟืองมีแต่ไม้
มันกินดีเห็นบ่มันกินดีปะ
อ่ากินดีโดย
มันกินดี มันกินดีคือมันหอมก็แรกคือการน้ำตาลมันหอมไง
เฮ็ดให้งัวมันตุ้ยเนาะ
ถึงว่ามันตุ๋ย
คะแนนเฮ็ดให้กินกูมื้อนี่ตุ้ยแล้วอะ
ตุ้ย
ฮะ
คือการน้ำตาลมันหอมไงมันหอม
แบบว่าอันน่ะใส่ใส่แต่เฟืองนี่บ่หรือว่าใส่อย่างอื่นก็ได้บ่
หญ้าก็ได้
อ่าหลักๆคือเฟือง
อ๋อหลักๆนี่คือเฟืองเนาะ
ต้น เป็นต้นทุนต่ำ
อืม
เป็นมันเป็นต้นทุนต่ำที่บ่มีต้นทุนสูง
โดยโดย
อ่าเพราะว่าเฮาบ่ต้องการให้มันเป็นต้นทุนสูง
เฟืองมันอยากเก่าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยแบบอันนั้น
ถ้าเครื่องใหม่มันคักแล้วมันหอม
มันเลยบ่คักปานใด
อืม
ถ้าเฟืองใหม่เนี่ยโอ้เอามาลาบอันนี้คักเลย
ครับ
งัวก็มีแต่บักจ่อยๆขาดสารอาหาร
คือการน้ำตาลมันหอมถ้าเกิดว่ามันมันมีกลิ่นหอมมันมีกลิ่นหอม
อืมก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะมันหลายโตเนาะมันก็เลยแบบอันนั้น
อืมอืม อืม นะอ่า
ลูกเล็กเด็กแดงพี่น้อง
หรือว่ารู้สึกว่ากินดีกินดี
กินดีอยู่นะ
หรือว่ากินดีกินกินแบบเต็มปากเต็มคำไง
อืมโอเคอยู่เนาะ
อ่าเพราะมันหอมมันหอมมันหอม
แต่มันได้เพือกใหม่กว่านี้ก็จะเออ
อ่าได้เฟืองใหม่
เฟืองใหม่นี่ว่าบ่ได้เว้าญาติกันแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้เฟืองมันมันบ่แม่นเฟืองใหม่
เรื่องมันเน่าแล้ว
เน่าแล้วมันตากฝนหลายรอบ
เฟืองมันเสียแล้ว ก็โอเคคือเป็นการสาธิตมาสาธิตให้เบิ่งให้
เนาะ
อ่า
โดย
เฮ็ดต่อต่อไป
มื้อหน้าเราก็เฮ็ดเอาเองบัดนี้เนาะ
อ่าเฮ็ดให้เองเพราะอันนี้คือการเฮ็ดให้เบิ่งแล้วอ่ะแล้วไปจังไดก็ยามแลงยามแลงก็สิสิดีเพราะว่ามันสิมาเขาขอบปุ๊บเขาก็กินอาหารซอยซอยซอยเสริมอาหารเขา
โดย เออครับครับครับ
ซอยเสริมอาหารเขา อืมประมาณนี้
เนาะ
อ่า
ประมาณนี้บัดนี้ไปเฮ็ดหยังบัดนี้อาหารไก่บ่
เอา อาหารป่าได้บ่
ปลา
ปลามีบ่
มีอยู่ปลาแต่ว่ามัน
เฟืองบ่มีบ่มีเฟือง
มัน เฟืองก็เบิดแหละ
เอาล่ะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะซึ่งก็เพิ่นก็ได้ทดลองให้บ่พรเบิ่งวิธีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเฟืองที่ใช้ทดลองในมื้อนี้ก็เป็นเฟืองแบบว่าเฟืองเน่าแล้วเนาะถ้าว่ามีผู้นำพาเฮ็ด เป็นคนแรกหรือว่าเป็นครอบครัวแรกนี่ก็ ถ้าว่าคนอื่นหรือว่าชาวบ้านเรือนอื่นมาเห็นก็เขาก็อยากเฮ็ดนำแหล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าแต่ละปีนี่ เฮ็ดนานี่เฟืองนี่จะหลายหลายบางทีเขาก็ จูดถิ้มก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยเฟืองนะ คันแม่นฉลาดนี่ก็เฮ็ดโครงหลังคาไว้แล้วก็เก็บไว้ เก็บเฟืองไว้นะเก็บดีๆ แล้วก็ใช้พวกนี้แหละกากน้ำตาลผสมเกลือผสมน้ำนี่ก็ ยามแล้งก็โรยโรยให้งัวกินงัวก็จะตุ้ยดีเนาะพี่น้องเนาะซึ่งยามแล้งนี่งัวจ่อยแรงเนาะพี่น้องเพราะเพราะว่าบ่มีหญ้ากินเนาะถ้าเป็นยามนาก็สิตุ้ยแหน่จักหน่อยหนึ่ง ก็บ่จักน้อยแหละเนาะก็คือตุ้ยแรงแหละยามนาแต่ยามนี้ก็กะโวกกะเวกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเห็นครอบครัวหนึ่งเฮ็ดบ่พรเชื่อว่า ครอบครัวต่อๆไปหรือว่าหมู่บ้านต่อๆไปอาจจะเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิทดลองปีถัดไปเนาะพี่น้องปีถัดไปนี่ก็สิได้ อ่าทางพ่อบ่พรเพิ่นว่าสิเก็บ อ่าเก็บเฟืองไว้หลายๆแล้วก็แล้วก็เฮ็ดมันก็บ่ค่อยเปลืองเดะซื้อกากน้ำตาลผสมกับเกลือแล้วก็โรยมันเปียกๆเนาะพี่น้องก็บ่ค่อยเปลืองปานใดมันเป็นต้นทุนที่ต่ำเนาะแล้วก็เฮ็ดให้งัวกิน ถ้าว่าเป็นงัวตุ้ยยามแล้งนี่ ถ้าว่าพ่อบ่พรเฮ็ดปีหน้าเนาะเฮ็ดปีหน้านี่ถ้าว่างัวเรายามแล้งปัจจุบันนี่นะ ตุ้ยคือยามนานี่ รับรองว่าชาวบ้านนี่ก็ สิเห่อกันเฮ็ด ตามๆกันเนาะพี่น้องหลังจากเฮ็ดในบ้านแล้วก็บ้านอื่นๆบ้านอ้อมข้างก็สิเฮ็ดต่อๆกันไปแหละเนาะเพราะว่ามันเป็น เพราะว่ารู้จักกันแล้วเด้แบบรู้จักการเฮ็ดกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ขอบคุณพี่กล้วยหลายๆเนาะพี่น้องที่นำเสนอเรื่องราวแบบนี้เนาะขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเอาละพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านละเด้อเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ จังใดใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวพรเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยการกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพรเฮ็ดรายการแบบนี้ตลอดไปเนาะ ซึ่งกะช่วงช่วงนี้กะโอ้ยเนาะพี่น้องไปไสกะ บ่ม่วนบ่งันบ่าวพรก็ได้แบบว่าบรรยากาศมันร้อน ร้อนแรงอีหลีถ้าว่าฝนตกลงมาฮอดฤดูยามนานี่ก็ ก็คือสิม่วนอากาศเย็นแต่บ่ม่วนสิ่งหนึ่งถนนเส้นทาง เส้นทางการเดินยามไร่ยามนาหรือว่ายามฝนนี่ทุกข์ยากอีกนะพี่น้องไปมาลำบาก ถ้าเรื่องอากาศดีช่วงนั้นคือมีข้อเสียข้อหยังสับเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องถ้าว่าถ้าว่าคือฝั่งไทยนี่บ่พอเนาะโอ้บ่มีหยังที่แบบว่าให้ให้ยากนะคิดว่าเนาะสมมุติยามนาก็ฝนตกถนนหนทางก็เทคอนกรีตแต่ว่า <laughs> อยู่ฝั่งลาวนี่ยุ่งอ่ายามนานี่รถนี่เที่ยวเปลี่ยนแต่สเตอร์นะสเตอร์พวกเป็นเว็บเป็นหยังหั้นนะพวกสะพานก็เที่ยวเปลี่ยนแต่สะพานโลดแหล้วเจ้าบืนขี้ตมบางทีไปบ่ได้ซ้ำเนาะสเตอร์บ่เบรกบ่โอ๊ยเปลืองเนาะพี่น้องยามฝนเนาะอุกใจเดะอุกใจยามฝนแต่ว่าอากาศหาดีแต่อุกใจที่ถนนหนทางสมมุติว่ายามแล้งมาก็ขี้ฝุ่นอีกโอ้บ่ดีเนาะพี่น้องมีแต่แนวบ่ดีเจอยามแล้งมาก็ขี้ฝุ่นกุ้มๆอีกโอ้ยแต่บางหมู่บ้านที่แบบบ่ได้เทบ่ได้เทหมากหินรุงรังนะคะเจือกดินทรายอีกสารพัดสารเพเนาะอ่ะจั่งใดก็สู้ๆนำกันเนาะพี่น้องจั่งใดก็สู้ๆต่อไปหั้นแหละเนาะสำหรับบ้านเมืองของบ่าวพรเนาะเอาล่ะพี่น้องไปแล้วสบายดีและสวัสดี